พบกับ EP 2 นะครับ EP 2 นี้จะพูดถึงขั้นตอนการเลือก tool เข้าป้อมมีดหรือเข้า turret นะครับ ให้เราเลือกเมนู tab bar ด้านขวามือนะครับ ปึ๊บตามเข้าไป ขึ้นตัวนี้มาให้เราปิดทิ้งไปเลยนะครับ นี่มันจะขึ้นหน้า ป้อมมีดของเรา นะครับ เวลาเราเลือกนะครับเราก็เลื่อน
กูพี่ให้ผ่อนนะ
นะครับมีด ที่เราต้องการ
ไปเลือกสี
นะครับโดยการ คลิก นิ้วเนี่ยจี้ค้างแล้วก็นำมาใส่ หนึ่ง
อืม ประมาณนี้แหละลดได้นิดหน่อย
นะครับตัวไหนที่เป็น
ประมาณ4,000กว่าบาทเนี่ย
รูป ที่มันเป็นรูปล็อกกุญแจนี้ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ
โอ้ย ลดได้ประมาณ700-800อยู่เท่าไหร่ ได้เยอะอยู่ ลดไปเกือบพัน
คลิกค้างปุ๊บเลือกใส่ซึบสอง
700-800อยู่
ก็ประมาณนี้นะครับในการเลือก
ของ
ทูล
ยาสงวนอ่ะ A92 อ่ะปกติมันหมื่นกว่า
ปึ๊บ ก็จะมีทูลนะครับ
แต่ได้8,600
อันนี้คือมุมมองเครื่องนะฮะ
เอาราคาที่มันส่งเลย